สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็
มันอยู่ตรงไหน
มาถึงหน้างานแล้วเนาะก็
นี่นะเอฟ
มา
ซี
วันนี้ก็ลุ้นนะครับ เอฟ ซีจะเข้า
ตรงนี้ถือกล้อง นิ่งๆเด้อ เอฟ ซี ว่าตาลายถือกล้องนิ่งๆ
นี่ครับก็มา ถึงแล้วนะครับเอฟ
นี่ครับพี่น้อง
ซี นี่ด้านหลังเนาะ
ตรงนี้คือประตูนะครับ เอฟ ซี
ด้านหลังหน้าด้านหลังบ้านนะครับเอฟ
เดี๋ยวผมก็จะ
ซี ก็ติดกระจกก็
ทำเป็นโครงเหล็ก
ยังไม่เสร็จเท่าไหร่
เนาะ
นี่เหลืออยู่ นิดหน่อยเองครับ
ก็
เอฟ ซี วันนี้ก็
ดัดแปลงเอานะเอฟ
เริ่มนะครับเอฟ
ซีเนาะ
ซี
น่าจะใช้ไม้ฝาเชื้อราเนาะ
ดูเป็นรูปเป็นร่างดูสวยขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็ครับ มา
อย่างสวยนะ
ดู
เอฟ ซีนะ
จะ ติดโครงขึ้นโครงเสร็จหรือยังก็
ทำตาม แบบบ้านเนาะท่านเนาะ
โครงเหล็กนะครับ เอฟ ซี
ส่วนด้านบนนั้นเนาะเดี๋ยว
ต่อเติมเนาะ บ้านครับ เอฟ ซี ก็
จะใส่ไม้ฝาเชื้อราอยู่นะ เอฟ ซี
ก็จะใส่
อ่าช่องด้านบนเนาะ
วันนี้ก็เอาตรงนี้ก็ด้านข้างนี้ก็
บรรยากาศเข้านะครับ
คงจะ
ก็จะ
เสร็จเนาะ
ทำไปเรื่อยๆนะเอฟ
โอ้
ซี อันไหนที่
วันนี้ก็
แก้ไขได้ก็จะแก้ไขเนาะทุกท่านมัน
มา สองคนเหมือนเดิม
เรา ทำใหม่
สามน้องน้อยเดียก็น้องโอเลนเนาะครับ เอฟ ซี คนหนึ่ง
นี่ครับด้านบนนะครับ เอฟ ซี
โอ้วันนี้เด็กๆมาเล่นเยอะนะครับ เอฟ ซี อยู่แถวนี้เนาะ เพราะว่า <coughs> จุดเล่น
ข้าวเนาะก็เอาไว้ตรงนี้เลย
ที่เล่นของเขานะครับ เอฟ ซี แถวนี้
ก็
ดีนะครับ
ไม่ ไม่กั้นห้องนะฮะพี่น้อง
เด็กๆมาเล่นเนาะ เพราะว่าจะ
เพราะว่าบ้านบ้านมันเล็กเนาะ
อยู่ ออกถนนใหญ่นี่น่ากลัวเนาะรถวิ่งผ่านบ่อย
เรากั้นห้องไว้ แคบ
<coughs> ก็เลย ตรงนี้เป็นที่เล่นของเด็กๆเนาะ
ให้ปล่อยโล่งไปเลยเนาะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวสอบถามคุณแม่เนาะ
อืม
ว่าจะเอาออกหรือไม่นะครับ
นะครับก็หน้า ใส่หน้าต่างตรงนี้เสร็จเนาะ ก็เหลือแต่ ใช้ไหม
ก็วันนี้งานของเรา
ฝาเชื้อรานะครับพี่มาใส่เนาะ
ด้านหลังนี้ก็คือเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะถักเหล็กจากขอบหน้าต่าง
ครับมา อยากขึ้นดูดูด้านบนเนาะ โอ้เมื่อคืนนี้ก็
เดี๋ยวก็หักเหล็กขึ้นไปนะ
พา ลูกเนาะนอนอยู่ตรงนี้นะครับพี่ซี
ก็ทำด้านนี้นะครับพี่น้อง ทำด้านนี้
โอ้
ก็
นี่
น่าจะเสร็จนะฮะทุกท่าน
ก็
เดี๋ยวเราเร่งเร่งตรงนี้ให้มันเสร็จเพราะว่าวันนี้นี่ ผมมีนัดนะฮะต้องไป สวนยางของยายหนิงนะฮะ
อ๋อ
เนาะก็ไม่นานนะ เอฟ ซี พวกเราทำนะ
นี่ครับก็มา
นะครับผมทำงานเหมือนการ์ตูนนะฮะ
ขึ้นมาดูด้านบนแล้วนะครับซี โอ้
ใช่ไหมตรงนี้
เอาทำเร็วเกิน
ทำเร็วเกินเนาะ
ใช่
โอ้ย
เอาวันหนึ่งเอาช่องนี้
อืม
วันพรุ่งนี้ก็เราก็ไปเอาตรงโน้นเนาะ
มันมันมันเสร็จไวเกิน อ่า
เอาเอาทำอยู่ตรงนี้จากสองอาทิตย์นี่ดีไหม
สักสองอาทิตย์บ่
สักสองอาทิตย์
เออ หนึ่งอาทิตย์มันจะเสร็จแล้วนี่มันไม่ถึงอาทิตย์นี่มันจะเสร็จแล้วนี่
ยังไม่ ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย
เนาะ
แค่วันเดียว
นี่ครับคือประตูนะฮะ เอฟ ซีความสูงนี่
ใช่ตรงนี้เป็นประตู
ไม้ตัวนี้นี่เป็นไม้รัดคอเนาะ
ใช่
ไม่ ไม่เอาออกเนาะทุกท่านแล้วก็จะเป็นช่องอยู่ตรงนี้เล็กๆเนาะ หรือว่าเราจะเอาออก
เราต้องถามเขาก่อน
ถามเขาก่อนเนาะเพราะว่ามันบังตรงนี้บังประตูเนาะ
ใช่
ทุกท่าน เดี๋ยวฝนสาดเข้าเนาะ
ก็นี่ครับ
ก็ประตูนี่ความสูงนะฮะ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับพี่น้องมาถึงสองเมตรเนาะ
ต้องถามเจ้าของบ้านก่อนเนาะค่อยเอาออกเนาะ
อืม
ถ้างั้นก็ให้เจ้าของบ้านเอาออก
ออกก็ได้ออกตัดตรงนี้เลยเปิดตรงนี้เลย
ใช่ตัดก็ได้
ตรงนี้เลย เนาะ
นี่ครับ
อืม ให้มันสวยๆหน่อยนะครับ
โอ้ น้ำประปานี่โอ้ สะออนน้ำเนาะ
น้ำประปาโอ้สุดยอด วิวบ้านนี้ก็ภูเขาเหมือนกันนะครับพี่น้อง
นี่เป็น นี่เป็นภูเขา ภู ภูหลวงภูใหญ่เขาก็เรียกว่าภูใหญ่
ผู้หลวงบอกผู้ใหญ่
ภูภูใหญ่
นะครับ
อัน ภูค้อภูอะไรเขาว่านะ
ก็เดี๋ยว
นี่ครับ
เราทำตรงนี้ก่อนเนาะ
โอ้ เราต้องนี่เราต้องทำตรงนี้ก่อน
ตรงนี้นี่เราเราเราไม่ออกแล้วทุกท่านฝั่งด้านนี้
เราต้องมาทำตรงนี้ก่อน
ใช่เพราะว่าด้านนี้นี่
มาทำตรงหน้าต่างก่อนนะครับพี่ซี
ใช้ใช้เป็นไม้เลยนะฮะ
เอาไม้นั่นแหละ
เราเอาฝามาปิดเลยนะครับพี่น้อง
นี่ครับ โอ้ วันเดียวนะครับพี่ซี
นี่ก็ความกว้างนะครับพี่น้องนี่กว้างห้าเมตร ยาวสี่เมตรนะฮะสี่สี่เมตรด้านนี้นะฮะ นะสี่เมตรด้านนี้นะครับ
ด้านหน้าห้าเมตร
ด้านนี้ห้าเมตรเนาะ
ใช่
นะครับ วิธีการทำนะครับบ้านนี้ก็ไม่ยากนะฮะ เอฟ ซี ไม่ยากไม่ยากนะครับ
อืม โอ้
การติดตั้งประตูหน้าต่างนะครับพี่น้อง
มองทะลุเนาะ ทะลุเลยนะครับพี่ซีมองเห็นชัดเลย
นี่ครับ การติดตั้งประตูหน้าต่างนี่เรา เราใส่เหล็กด้านนี้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งใส่นะเหล็กทั้งสองด้าน
ทำยังไง
เพราะว่ามันจะเอาเข้าเอาหน้าต่างเข้าไม่ได้
โอ้
นะครับใส่เหล็กด้านนี้ก่อนแล้วก็ใส่ฐานมันนี่ให้ซี
ต้องใส่
นี่ฐานตรงนี้แล้วก็เหล็กยึดตรงกลางนะครับ
อืม ใช่
แล้วก็วาง
ถ้า ถ้าเราใส่เหล็กทั้งสองด้านนี้มันจะเข้าไม่ได้เนาะ
มันจะเข้าไม่ได้
โอ้
มันจะเข้ายาก
ต้อง ต้องใส่ด้านหนึ่งก่อน
ก็เหมือนมันบุบมันบุ่มเนาะ
โอ้ โอ้ไม่เป็นไรนิดหน่อย
อืม อ่ะก็อัปเดตงาน
โอ้สบายนะครับพี่ซีเนาะ
นะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะเตรียมลุยงานวันที่สองกัน นะครับ
วันนี้ก็จะทำตรงนี้นะ
ตรงนี้สองคนเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี
จะทำตรงนี้แล้วก็มา
ฝากพี่น้องเนาะเข้าไปกด
ด้านนี้เนาะครับพี่ซี
ชมคลิปเนาะในช่องช่างนี้เป็นขวัญกำลังใจให้ช่างนี้ด้วยนะครับ
อืม
พี่น้อง
ไปครับ
ช่างนี้ชาแนล
ก็
นะครับ เอฟ ซี เนาะ
ขอขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมเนาะ
ฝากพี่น้อง นะเอฟ ซีลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ
ไป ทางผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็